บทที่หนึ่ง ราชสำนักฮั่นเสื่อมโทรม โจรโพกผ้าเหลืองอาละวาด ปีที่หนึ่งแห่งเกี้ยงเล้งศก พุทธศักราชเจ็ดร้อยสิบ ซึ่งเป็นรัชสมัยของพระเจ้าเลนเต้ พุทธศักราชเจ็ดร้อยสิบถึงเจ็ดร้อยสามสิบสอง เป็นช่วงที่บ้านเมืองระส่ำระสาย ประชาชนต่างก็ได้รับความเดือดร้อน เนื่องจากพระองค์ทรงละทิ้งคนดี คบหาคนชั่วถึงขนาดยอมเรียกเตียวเหยียง ซึ่งเป็นแค่ขันทีในราชสำนักว่าพ่อ ทั้งยังหลงเชื่อขันทีคนสนิททั้งสิบคน โดยมีเทาเจียดเป็นหัวโจกใหญ่ จนละทิ้งกิจราชการแผ่นดินแทบทุกอย่าง ทำให้งานราชการใหญ่น้อยฟั่นเฟือน อย่างหนักข้าราชสำนักจำนวนไม่น้อย หันมาเอาดีทางการเกษตร โดยยึดแนวทางทำนาบนหลังคนเป็นหลัก เพราะในขณะนั้นฟ้าดินก็ยังเกิดอาเพศ อุบัติภัยธรรมชาติเกิดขึ้นมากมาย จนยากที่จะทำนาบนผืนแผ่นดินได้ นับเป็นยุคสมัยที่เสื่อมโทรมอย่างที่สุด ก่อนที่จะเข้าสู่ยุคเสื่อมทรามในเวลาต่อมา จากนั้นมาอีกสองปี ทางเมืองกิลกกุนมีพี่น้องสามคน พี่ชายคนโตชื่อเตียวก๊ก คนรองชื่อเตียวโป้ และน้องคนเล็กชื่อเตียวเหลียง เตียวก๊กนั้นเดิมเป็นแพทย์ซึ่งจะต้องขึ้นไปเก็บสมุนไพร บนภูเขาเพื่อนำมาเป็นยารักษาคนไข้ ทว่าวันหนึ่งเขาโชคดี ได้พบกับเซียนองค์หนึ่ง ซึ่งท่านเซียนเห็นหน่วยก้านของเตียวก๊กนี้ใช้ได้ จึงมอบตำราสามเล่มชื่อว่า ไทยแพงยาวสุด ให้เตียวก๊กเป็นที่ระลึก ก่อนจากยังกำชับหมอก๊กว่าให้นำวิชาจากตำรานี้ ไปช่วยเหลือผู้อื่น แม้คิดร้ายต่อแผ่นดิน ภัยอันตรายก็จะมาถึงตัว ทันทีที่หมอก๊กกลับไปถึงบ้าน ก็นำตำราที่ท่านเซียนให้มา ค้นคว้าทั้งกลางวันกลางคืนอย่างหนัก ชนิดลืมเหนื่อย เพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้ ไปรักษาเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน เมื่อความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็ย่อมต้องอยู่ที่นั่น เพียงไม่นานเขาก็ประสบความสำเร็จ ถึงขนาดเรียกลมเรียกฝนได้ ตามต้องการจึงเรียกตัวเองว่า ต้าเซียนเหลียงซือ ปราชญ์ผู้หยั่งรู้ ครั้นเกิดโรคระบาด เตียวก๊กจึงออกรักษาโรคให้กับผู้ป่วย โดยการเขียนเลขยันต์ ตามที่ได้เล่าเรียนมาในตำรา แจกจ่ายให้กับชาวบ้านที่กำลังทุกข์ทรมานด้วยโรคระบาดก็หายเป็นปกติ เมื่อเห็นว่ายันที่ตนเขียนฉมัง จึงเริ่มลงพื้นที่หนักขึ้นโดยการไปเยี่ยมเยียนประชาชนตามหัวเมืองต่างๆ ซึ่งชาวเมืองเหล่านี้ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี เมื่อผลตอบรับกลับมาดี เขาจึงเริ่มตั้งตัวเป็นเจ้าลัทธิ เปิดรับสมัครสาวกซึ่งก็มีญาติโยมผู้นับถือแห่กันมาสมัครอย่างล้นหลาม ชนิดมืดฟ้ามัวดิน เมื่อคุณหมอกลายเป็นเจ้าลัทธิไปแล้ว จึงตั้งศิษย์รักศิษย์โปรด ที่หน่วยก้านดีขึ้นมาควบคุมกำลังไพร่พล ถึงสามสิบตำบล ตำบลใหญ่ก็หลายหมื่นคน ตำบลเล็กก็ หกพันเจ็ดพัน คน เมื่อกิเลสเริ่มครอบงำจิตใจจนละทิ้งจรรยาบรรณทางการแพทย์แล้ว เตียวก๊กจึงถือโอกาสสถาปนาตนเองเป็นจงกุนหรือพญา โดยไม่ต้องรับพระราชทานจากใคร หลังจากนั้นจึงออกอุบายปล่อยข่าวลือออกไปว่า แผ่นดินจะแปรปรวน จะมีผู้มีบุญมาครองแผ่นดินใหม่ บ้านเมืองจึงจะเป็นสุขหลังจากนั้น จึงนำปูนขาวมาเขียนอักษรไว้ที่ประตูบ้านของเหล่าสาวกว่า ปีชวดบ้านเมืองจะเป็นสุข เพื่อเป็นการหยั่งคะแนนนิยม ซึ่งก็ได้รับผลตอบรับกลับมาเป็นอย่างดี จากสาวกแปดหัวเมืองเอก ทันทีที่ทราบผลโพล ท่านผู้นำจึงให้ ม้าอ้วนยี่สาวกเอกของตน นำเงินไปติดสินบนฮองสี ขันทีใหญ่ในราชสำนัก ให้ทำการเป็นไส้ศึกอยู่ภายใน ทั้งสามพี่น้องสกุลเตียวจึงซ่องสุมกำลังไพร่พล เพื่อรอโอกาสเหมาะที่จะยึดอำนาจ ล้มล้างราชวงศ์ฮั่น แต่ความลับที่เตียวก๊ก ขบคิดกับฮองสีนั้นแตกเสียก่อน ม้าอ้วนยี่จึงถูกทางการประหาร เมื่อท่านผู้นำรู้ว่าศิษย์เอกถูกเชือดทิ้งเสียแล้ว จึงประกาศตัวเป็นศัตรูกับทางการอย่างเปิดเผย โดยการสถาปนาชั้นยศให้กับตนเอง จากจงกุนกลายเป็น เทียนกงจงกุนหรือเจ้าพระยาสวรรค์ แล้วตั้งเตียวโป้เป็นแต่กงจงกุน หรือเจ้าพระยาปฐพี และตั้งเตียวเหลียงเป็น หยินกงจงกุนหรือเจ้าพระยามนุษย์ เมื่อสถาปนายศกันเป็นที่เรียบร้อย จึงออกประกาศแถลงการว่า เมื่อพระเจ้าเลนเต้จะหายสาบสูญ ผู้มีบุญจะมาเสวยราชสมบัติใหม่ ขอให้ทุกคนทำตามลิขิตสวรรค์ จะได้อยู่เย็นเป็นสุข เหล่าอาณาประชาราษฎร์ ผู้ถูกกดขี่ข่มเหงจากเหล่าขุนนางกังฉิน จึงพร้อมใจชูธงเหลืองก่อการกบฏ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้กองทัพโจรโพกผ้าเหลือง มีถึงสี่สิบห้าสิบหมื่น ทุกคนต่างก็นำเอาผ้าเหลืองมาโพกศีรษะ เป็นสัญลักษณ์พร้อมใจกันล้มราชวงศ์ พระเจ้าเลนเต้จักรพรรดิผู้ไม่เคยรับรู้ทุกสุขของประชาชน